การประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคภูมิใจไทยวันนี้ เป้าหมายสำคัญก็คือการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครับมี สิบหก คนนะครับซึ่งเป็นห้วงเวลาที่พรรคก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบหก พอดี สิบหก สิบหก โดยที่ประชุมเนี่ยโหวตเลือกนายอนุทิน ชาญวีรกูลเป็นหัวหน้าพรรคอีกสมัยครับหวังจะให้ทำงานสอดประสานระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เป็นทายาททางการเมืองนะครับอย่างนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนายภราดรนายกรวีปริศนานันทกุลนายเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์นายภัทรพงศ์ภัทรประสิทธิ์ นายชลัดรัชกิจประการนายจักริดทองศรีแล้วก็นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลครับ
แต่ถ้าจะบอกว่าโดดเด่นแล้วก็ถูกจับตามากที่สุดก็คือการโหวตเลือกให้นายไชยชนก ชิดชอบบุตรชายของนายเนวินชิดชอบขึ้นมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคนใหม่นะคะ
พรรคภูมิใจไทยนะครับ ให้การสนับสนุน
แล้วก็เป็นคนที่สองของตระกูลชิดชอบในตำแหน่งนี้
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้รับทราบ
นอกจากนี้ยังถือเป็นทายาทรุ่นที่สามของตระกูลในสนามการเมืองผ่านการปูทางทางการเมืองจากนายชัยชิดชอบด้วยนะคะ
และดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป พรรคภูมิใจไทย เรามีเลขาธิการพรรค คนใหม่แล้ว
นายอนุทินได้การันตีถึงหน้าตากรรมการบริหารชุดใหม่ว่าทุกคนไฟแรงมีประสบการณ์มีแบ็คดีแล้วก็จะทำงานภายใต้นโยบายจิตวิญญาณเดิมของภูมิใจไทยไม่เปลี่ยนแปลง
ขณะนี้ ก็คือ ท่านสส ไชยชนกชิดชอบนะครับ ในทีมของท่าน ที่ประกอบด้วยรอง
มั่นใจว่าการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ก็จะราบรื่นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
และที่เขาได้เปรียบก็คือ มีผู้หลักผู้ใหญ่
โดยเฉพาะการทุ่มเทแก้ปัญหาให้ประชาชนและจะทำให้พรรคเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ที่เขาจะคอย ดูแล นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลนะครับ เจนใหม่ บ้านใหญ่ นะครับ เราต้องเอาสิ่งที่คนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ที่โอ้ยบ้านใหญ่ไม่มีแล้วอะไรแล้วผมว่าไม่ใช่ ผู้อาวุโสทั้งหลายมีทั้งประสบการณ์มีทั้งบารมีซึ่งก็ยังแอคทีฟอยู่ แต่ นี่คือหลักการบริหารงานแบบมีประสิทธิภาพหลักการบริหารบริหารงานแบบใหม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่แข็งแรงอยู่ นะครับ ไม่ใช่ไปรอจน หมดอายุแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนแปลง
มองว่าการที่ผมเป็นหลานปู่ เป็นหลานอา เป็นลูกพ่อ ประสบการณ์ที่ผมได้รับในระหว่างที่ผมเติบโตขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่างที่ส่งเสริมให้ผมได้เรียนรู้ แล้วก็ทำให้ผมสามารถที่จะพัฒนาและเข้าใจ ได้เร็ว พอสมควรในการที่จะ เตรียมตัวเองให้เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ให้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าถ้าถ้าจะตอบคำถามว่าคิดยังไงว่าคนมองยังไงเนี่ยผมมองว่าไม่ผิดแต่ไม่ได้มีความคิดที่บวกหรือลบเกี่ยวกับมัน ในความเป็นทายาทผมก็คิดว่ามันมีมุมบวกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ว่าผมก็คงจะต้องพิสูจน์ตัวเอง
โฆษกพรรคภูมิใจไทยวันนี้ก็ตั้งสองคนใหม่เข้ามานะครับนางสาวแนนบุญธิดาสมชัยสสอุบลราชธานีครับอีกคนหนึ่งก็คือนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสสสงขลาครับ